พบกับช่องชมพูร่าเริงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาบอกว่าเรามีแอป แล้วก็มีช่องทางการติดตามช่องไหนบ้างของเราทั้งหมดนะคะ เราจะมาบอกในคลิปนี้ค่ะ แต่เราจะยกเว้นแอปแอปหนึ่งนะคะแอป Facebook นั่นเองนะคะ เพราะว่า Facebook เราจะไม่บอกเด็ดขาดเพราะว่าถ้าคนไม่รู้จักจะไม่ให้รับเป็นเพื่อนค่ะ นอกจากคนที่เรารู้จัก เราจะขอเป็นเพื่อนและรับเป็นเพื่อนค่ะ ใน Facebook จะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งที่สร้างเองด้วยนะคะ มีกลุ่มเดียวค่ะ ที่กลุ่มตองติง หรือน้องอองตองน้องอิงติงนะคะ จากช่องตองติงโชว์ตองติงฟิล์มนั่นเองนะคะ ใครอยากติดตามก็ไปติดตามกันได้ที่ขึ้นนี้เลยนะคะ คือเข้าไปร่วมกลุ่มได้เลยค่ะ รับทุกคนนะคะ แต่ขอบอกอย่ามาขอ Facebook นะคะ เราจะไม่รับนะคะ ถ้าเกิดมาขอ Facebook เราจะรับแค่บางคนนะคะ ใครที่ไม่รับ เราก็จะกดไม่รับเลยนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่ามีแอปอะไรบ้าง ไปเชิญชมกันเลยนะคะ แอปนี้ชื่อว่าแอป YouTube นะคะ ไปกดติดตามช่องเราได้นะคะ ช่องของเราชื่อเขียวมิ้นสุดสวยนะคะ ไปกดติดตามได้นะ เพิ่งสร้างมาใหม่เลยนะคะ อันนี้นะคะชื่อว่าแอป YouTube นะคะ ช่องของเราชื่อสีฟ้าน่ารัก ไปกดติดตามได้นะคะ คนติดตามน้อยมากๆเลยนะคะ กดติดตามได้ค่ะ แอปชื่อว่า YouTube นะคะ ช่องของเราชื่อฟ้ารุ้งสวยงามค่ะ สร้างมานานแล้วนะคะ ไปกดติดตามได้นะ แอปชื่อ Instagram นะคะ Instagram เราชื่อโอปอลเมลานีไทยแลนด์นะคะ ไปกดติดตามได้นะคะ แอปนี้ชื่อว่าแอปไลน์นะคะ เป็นแอปไปเต้นๆ ลงๆ เรื่อยๆ นะคะ ใครอยากติดตามกดติดตามได้นะคะ ชื่อช่องของเราชื่อโอปอไทยแลนด์นะคะ แอปนี้นะคะไม่รู้ชื่อแอปอะไร แต่เหมือน TikTok เลยค่ะ เอาไว้เล่นๆนะคะ ใครอยากติดตามติดตามได้นะ ช่องเราชื่อโอปอโอปอไทยแลนด์ I love you นะคะค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันค่ะ เหมือน TikTok เลยค่ะ มีอีกช่อง ช่องนี้ชื่อว่าโอปอเด็กเนิร์ดโอปอไทยแลนด์นะคะ ไปกดติดตามได้นะคะ แอปนี้ชื่อแอปว่าจูบนะคะ ใครอยากฟังเราร้องเพลงไปฟังได้นะ มีเราร้องเพลงด้วยนะคะ ชื่อช่องเราโอปอคาวาอินะคะ แอปนี้ไม่รู้ชื่อแอปอะไรค่ะ แต่เหมือนจูบเลยค่ะ เอาไว้ร้องเพลงร้องเพลงเฉยๆอะค่ะ ใครอยากฟังเราร้องเพลงไปฟังได้นะคะ ชื่อช่องโอปอโอปอนะคะ แอปนี้ชื่อว่าแอป TikTok นะคะ ช่องของเราชื่อโอปอโอปอ Duet นะคะ เป็นช่องที่เอาไว้ duet ค่ะ duet กับช่องนู้นช่องนี้นะคะ ใครชอบไปกดติดตามได้นะคะ แอป TikTok นะคะ ช่องของเราชื่อช่องโอปอโอปอคาวาอิค่ะ เป็นช่องที่จะเอาไว้ลงเดี่ยวเลยนะคะ ลงเดี่ยวๆของเราทั้งหมดเลยนะคะ ใครชอบไปกดติดตามได้นะคะ แอป TikTok นะคะ ชื่อช่องของเราชื่อช่องโอปอฮัลโหลโอปอนะคะ เป็นช่องที่ลงทั่วๆไปเลยค่ะ ลงทุกๆอย่างเลยนะคะ ไปกดติดตามได้นะคะ แอป TikTok นะคะ ชื่อช่องของเราชื่อช่องไอต้าโอปอนะคะ เป็นช่องที่เอาไว้ลงรูปรวมรูปของเราทั้งหมดนะคะ ใครอยากดูก็ไปกดติดตามได้นะคะ แอป TikTok ค่ะ ชื่อช่องของเราชื่อช่องคาวาอิโอปอ Thailand นะคะ เป็นช่องที่เอาไว้ลงเกี่ยวกับแอป แบบเราเอาหน้าไปในแอป หรือเราทำรูปสวยๆทำคลิปสวยๆเราก็จะเอามาลงนะคะ ไปกดติดตามได้นะ
จบกันไปแล้วนะคะกับช่องต่างๆของเรา ใครอยากจะไปกดติดตามกดติดตามได้นะคะ ส่วนแอปหนึ่งที่เราจะไม่บอกด้วยนะคะ อีกแอปหนึ่งคือแอป LINE นั่นเองนะคะ มันเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ บอกไม่ได้นะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่องชมพูร่าเริงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ชมนะคะ